ไส้กรอกอีสานแซ่บแซ่บพี่น้องเปรี้ยวกำลังดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ยายไหมสิมาทอดไส้กรอกอีสานค่ะ นี่ค่ะยายไหมก็ตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อนแล้วก็ใส่ไส้กรอกลงไปค่ะ ไส้กรอกก่อนทอดแล้วก็เอาไม้จิ้มฟันนะคะจิ้ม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 มันเป็นรูๆนิดหนึ่งค่ะ เพื่อ มันจะได้ไม่แตกไส้กรอกทอดออกมาจะได้สวยค่ะ เคล็ดลับในการทอดไส้กรอกให้สวยค่ะ แล้วก็ไม่แตก นี่ไฟปานกลางค่ะได้จะไฟแรงไฟค่อนข้างจะอ่อนเลยค่ะ น้ำมันไม่ต้องเยอะ ยายไหมทอดประมาณสิบกว่าลูกค่ะ ไส้กรอกนี้ไม่มีข้าวนะคะ เนื้อล้วนๆอร่อยมากค่ะพี่น้องจ๋า ใช้เวลานิดนึงจริงๆใช้เวลานานอยู่นะคะยายไหมตัดย่อฉบับให้ลงมาสั้นๆค่ะ ไม่ต้องยาวมาก เดี๋ยวคนกินจะรอหิว <laughs> คนกินบอกว่ารอนานหิวหลายเด้เพิ่นว่า <laughs> โอ้ยยายไหมก็ขำบอกไปก็ขำค่ะพี่น้อง ยายไหมก็ค่อยๆทอดค่ะ อยู่หน้าเตานี่หอมหอมพี่น้องเลย ได้ อ่ากับแกล้มนะคะ อ่าพริกขี้หนู ขิงอ่อน หรือแล้วก็ต้นหอมอะไรพวกนี้ค่ะ เข้ากันอมล้อมแหละพี่น้อง เมนูวันหยุดวันนี้ ทอดไส้กรอกอีสานค่ะแซ่บๆค่ะพี่น้องจ๋า ไม่มีข้าวมีเนื้อล้วนๆแล้วก็แซ่บหลายค่ะอมเปรี้ยวแซ่บพี่น้องเอาไปข้างนอกสักสองสามมื้อยิ่งเปรี้ยวหลายยิ่งแซ่บหลายค่ะ ถ้าเขายังบ่เปรี้ยวเอาไปใส่ตู้เย็นแล้วมันสิรัดความเปรี้ยวมันสิบ่เปรี้ยวมันสิบ่แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ต้องเอาไปข้างนอกหลายมื้อแน่ให้มันเปรี้ยวก่อนเขาเข้าตู้เย็นค่ะ ไว้กินหลายวันได้ค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะใครอยากกินไส้กรอกอีสาน มาเบิ่งยายไหมทอดไส้กรอกอีสานแซ่บๆหอมห้วยห้วยอยู่หน้าเตาเลยค่ะพี่น้อง กลิ่นมันทั้งทรมานใจเหลือเกินค่ะ อยู่ง่ายกินง่ายค่ะไม่ต้องยุ่งยาก ตามสไตล์ยายไหมค่ะ ยายไหมก็จะมีพาชมสวนบ้างชมอะไรชมนู่นชมนี่แล้วก็มามา ชมอาหารการกินค่ะมาดูว่ายายไหมกินอะไรบ้างวันๆบ้างค่ะสลับสับเปลี่ยนกันไปค่ะพี่น้องจ๋า ง่ายๆสไตล์แบบบ้านๆเราค่ะ หอมหลายค่ะพี่น้องใกล้สุกแล้วค่ะพี่น้องจ๋า มาค่ะมาเอาคนละขอละขอค่ะพี่น้องเอาถ้วยมาล้อใส่เอาด้วยพี่น้องเด้อ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ อีกบ่กี่วินาทีก็จะเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง กลิ่นมันทั้งทรมานเหลือเกินค่ะ พูดไปกลืนน้ำลายไปค่ะพี่น้องค่ะ มันหอมหลายทรมานหลายหิวหลาย <laughs> โอ้ย ไม่เคยหอมอะไรขนาดนี้ ยายไหมก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกแรงใจค่ะ ก็มีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กับยายไหมแน่ด้วยค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ติดตามยายไหมว่ายายไหมจะมีอะไรใหม่ๆมาให้ดูอีกค่ะ คอยติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มีไส้กรอกอีสานทอดเหลืองอร่ามอยู่บนเตาค่ะ หอมเหลือเกินทรมานเหลือเกินค่ะ ไปกินกับอะไรก็แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ ได้พริกขี้หนูเนี่ยอื้อหือกัดกึบลงไปเนี่ย ตามด้วยไส้กรอกสักคำอื้อหือพี่น้อง บ่อยากบรรยายว่ามันแซ่บขนาดไหนพี่น้องคะ กลิ่นพริกขี้หนูหอมไส้กรอกก็หอม แล้วก็ตามด้วยขิงดอง โอ้ยบ่อยากเว้าพี่น้องจ๋าว่ามันแซ่บขนาดใด แล้วเคล็ดลับในการทอดก็คือเอาไม้จิ้มฟันจิ้มจิ้มจิ้มแล้วก็ทอดไฟอ่อนๆค่ะพี่น้องน้ำมันไม่ต้องเยอะค่ะ นี่ค่ะจะได้สีสันออกมาอย่างนี้สวยงามอย่างนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า